บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี้กะบ่มีน้อยยังแล้วสิแถมพร น้อสอนทรง อานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสีว่าสองทาง นาให้แก่ดวงวิญญาณพอเจียมก่อสาผู้เพิ่นตายนอไปแล้ว ว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจาง ย่างขึ้นเบืองถึงสวรรค์เอาไปฟันนรกให้มูลเพ ถ้าลาย มา พอเจียมเอ้ยมาเอาบุญไปจาง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านป่าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ พอเจียมเอ้ยว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อเด้อมาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกเต้าเหล่าหลานเจ้าได้เฮ็ดให้ทำให้ในมื้อนี้เด้อ
พ่อเจียมเอ้ยให้เจ้าขี้สร้างมา รับเอากองบุญ มา เอาไปเป็นทุนองหนุนไปเมือง ฟ้า พ่อเจียมเอ้ยแต่เจ้าตายน้อยนะ กายาเจ้าไฟได้เผาย่างจุดที่เหลือตั้งแต่อาทิ มีแต่หูบทายเจ้าพอให้มวนลูกเต้าเมีย เจ้า ได้นั่งแง พ่อเจียมเอ้ยบัดบ้านละเพิ่นไปให้ก็ยังหูว่าตาวมา บัดบ้านละเพิ่นไปนะ เพิ่นก็ยังโน ตาวโคงละยามแม่ตายไปแล้ว บัดยามพ่อตายไปแล้วพ่อเจียมเอ้ยเจ้าสิอยู่จังได้เด้ คำแรงลง กะคง มีดลูกคิดเห็นบ่มี เลย แม่นพอไป โนใส่แล้วบ่เห็นแววบ่เห็น ไง พอเจียมเอ้ยสร้างมาป่าเมียเจ้า กับลูกเต้าไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมอง พ่อเจียมเอ้ยเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งดอกผ้าเวนเคนพระสงฆ์ได้ย่อมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า ให้เจ้ามา นอกินข้าว กับลูกสาวลูกสาย กับเมีย เจ้า ให้อิ่ม อิ่ม พ่อเจียมเอ้ยคันแม่นกินอิ่มแล้วโต เจ้าอย่าด่วนเมือง นาโอ้ ความตายไม่น่าเลยจะเข็นค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มาจุราชมาพรากทานไปจากกัน โอ้ วันวานยังวานอยู่คู่เชยชม โอ้ลมจ้า ช่วยพัดพาข่าวนี้ เธอ จงบังเกิดแก่พ่อเจียมเกาะสาผู้ห่วงหา บอกลูกเมียคิดถึงพ่อ ทุกชีวา หยาดน้ำตา คนอยู่หลัง ยังอาวรณ์ พ่อเจียมเอ้ยขันเจ้าอยู่ภาคเพื่อนขอให้อวยขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่หลับดอกที่บุญอยู่ทางนี้นะธรณีอยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณนะคุณพ่อเจียมก่อสาคอยนี้แล้วให้เล่าฟ้าว่าเต้ามานะขันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำว่ามาเด้อขันเดือนดำให้เจ้า ขี่มาพายกายน้ำโนนมาไว้ ไว้ พ่อเจียมเอ้ยขันเจ้ามาแต่ทิศใต้อย่าฆ่าพื้นดอกแผ่นดิน มือนี้ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรหาญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียงพร้อม ว่ามาเด้อมาน้ำเสียงของคองงานฉลองของตีทรงของตีดังมงมงหากได้เยินเด้อแล้วนั่นวิญญาณเจ้า ให้เต่ามา นาเอาในตอนนี้นะดวงวิญญาณพอเจียมก่อสาคงสิมาโนฮอดแล้วมาบัดนี้สิเว้าบอนอาวาสานพ่อแม่เอ้ยเทศทรงดวงวิญญาณ คุณพ่อเจียมก่อสาผู้เพิ่นตายนอไปแล้วไป สวรรค์สาเด้อต่อจากนี้ คงเหลือแต่ดอกความลาง นอ พอนอ ความดียังอยู่ในใจสิบ่ลืม ลง ได้ พอตายไป กะคงไก่แต่เพียงร่างคำสั่งสอนลูกจำจือพอเจียมเอ้ยถือว่าผมเด้อเทพป่ามาเอาเจ้า ว่าเต่าคืน พอเจียมเอ้ยบ่อนเคยยืนมองเคยเบา ละเฮือนบ่อนเจ้าเคยนอนสิเหลือไว้ ในหัวใจ คันแม่นคิดฮอดเจ้า กะสิเบิ่ง หู พ่อเจียมเอ้ยให้วิญญาณพอสบายถึงสวรรค์สันป่าวิมานกวางอย่าห่วงยัง ลูกหลานพ่อเจียมเอ้ยพ่อของเฮาตายละเด้อเด้อลูกหลาน ให้เจ้าหากแพงกัน เด้อคำเด้อมีแนวใดสำคัญ ให้คอยจะหาลือเบา พอตายไปแล้วพี่หักน้องน้องหักพี่ ลูกสาวลูกชายพ่อเอ้ย เบิ่งแมวดีดี ให้ทำบุญเด้อหยาดน้ำจนชาวบ้านได้สาลืมนาลูกหลานพ่อเจียมเอ้ยหยับเข้ามา นอไก่ไก่ ลูกหลานพี่น้องพ่อเจียมเอ้ยหยับเข้ามา นอไก่ไก่ พ่อสิสั่ง อำลา เบิดตากูนนอเกาะสาพอลาเด้อ คำ ให้ฮักกันเพียนตุ่ม ลูกพ่อทั้งหญิงสาย ศาสตร์นี่บุญพ่อบ่หลายเลยมาตายได้ตาวคืนสวรรค์ฟ้า แม่ปามนนางศิริลักษณ์นายรัตนศักดิ์เอ้ยถ้าหากนี้โนสา นา พ่อเสียกาบคืนมา เอิ้นหาลูกเมียวอน วอน คำเพลงยี่พ่อเอ้ยศาสตร์นี่เด้อพ่อไป ก่อน อย่าอาวรณ์น้ำพ่อเด้อ พ่อขอให้ลูกเจริญ ถูกคนเด้อ โอ้ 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 โอ้ย พอลา เด้อ